Buck Haxby มีดพับขนาดใหญ่ของ Buck ครับผม เล่มนี้ครับ มีความยาวใบ 4.5 นิ้วนะฮะ เจียคมสูง ใบ hollow นะฮะ เหล็กเป็น stainless steel รหัส 8CR นะครับ ตัวประกับของเขาทำด้วยวัสดุ Carbon Fibre Carbon Fibre มีคุณลักษณะที่พิเศษครับก็คือ ให้ความแข็งแรงมากกว่าเหล็กในน้ำหนักที่เท่ากันนะครับ มีความสวยงามครับ แล้วก็ยังทนร้อนทนเย็นได้สูงมากนะฮะ ไม่ว่าคุณใช้มีดในอุณหภูมิที่ร้อนหรือเย็น เล่มนี้ครับไม่มีปัญหาเล่มนี้ Buck เลือกใช้ Carbon Fibre เพราะว่าเป็นมีดที่ขนาดใหญ่ Buck ต้องการที่จะลดน้ำหนัก ก็ได้ผลครับ คือการพกพาเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นมีดที่ไม่ได้หนักเลยนะฮะ ตัวนี้ให้คลิปเป็น stainless steel นะครับ เล็กๆนะครับ น่ารักดีนะฮะ ตัวนี้ตัวโครงสร้างก็เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวระบบล็อกของเขาเป็นแบบ liner lock นะฮะ ยังเป็นมีดที่สามารถที่จะเปิดปิดได้เปิดได้อย่างรวดเร็วครับ เนื่องจากว่า Buck ก็ยังเสริม ball bearing มาให้ด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะ แล้วก็ด้วยใบลักษณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะสลัดเปิดอย่างนี้ได้อย่างง่าย ๆนะฮะนะครับ เล่มนี้ครับเป็นมีดที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลย เพราะว่าถ้าเกิดถ้าคุณมีมือที่ขนาดใหญ่นะครับ คุณก็สามารถใช้งานเล่มนี้ได้อย่างเต็มไม้เต็มมือนะครับ แล้วก็ใบมีดที่มีลักษณะของความยาวใบ10ถึง 4.5 นิ้วทำให้การใช้งานเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้น เนื่องจากเรามีคมของมีดให้ใช้งานมากกว่าเดิมนะฮะ ก็เป็นมีดที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ลักษณะของการผลิตนะครับผม เล่มนี้ Buck ถึงแม้จะทำที่จีน แต่ผลิตออกมาได้เนียบมากนะฮะ เรียกว่าหาจุดติดไม่เจอเลยดีกว่านะฮะ ก็ลองดูครับผม เล่มนี้นะครับ Buck Haxby